ที่ลูกชายได้ไปเรียนที่โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ หนูได้รู้จักบ้านราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี ก็เพราะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ หนูก็เลยพาลูกชายไปสมัครเรียนที่นั่น ตอนนี้ลูกชายก็เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ หนูดีใจที่ลูกชายของหนูได้ไปอยู่กับพ่อครูสมณโพธิรักษ์ อยู่กับหมู่มิตรดีสหายดี แผ่นดินพุทธ และลูกชายของหนูก็ได้รับประทานอาหารมังสวิรัติได้ถือศีลห้าด้วยค่ะ ตอนนี้หนูก็นอนตาหลับ ไม่ทุกข์ใจเรื่องลูกชายแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียว และครูทุกท่าน และชาวอโศกทุกท่าน ที่ทำให้ลูกชายของหนูได้ไปเรียนอยู่ที่แผ่นดินพุทธ ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกับคุณราตรีนะคะ เพลงเพราะมาก แล้วก็เป็นเพลงที่มีสาระนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยเลยนะคะ ที่ได้ นะคะ ได้ยินดีกับคุณราตรีด้วยที่ได้นำพาลูกชายไปอ๋อถึงได้ว่าถึงได้ร้องเพลงนี้เนาะเพราะว่ามีที่มานั่นเองนะคะ ก็ ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้ สู่แดนพุทธะค่ะ เชิญค่ะท่านใดเชิญมีท่านใดเสริมไหมคะเชิญค่ะ มีไหมคะ
พี่น้องเราคอมเมนต์กับ เสียงเพลงมาหลายท่านเลยนะคะค่ะก็เพลงธรรมะก็จะเป็นเพลงที่มีความหมายถ้าฟังด้วยความเข้าใจก็จะซาบซึ้งถึงจิตวิญญาณเลยนะคะ สำหรับเรื่องของ ลูกนะคะที่ได้เข้าไปเรียนในสถาบันที่เรามั่นใจว่าคุณครูเป็นผู้ที่มีศีลนะคะก็ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องที่เราได้ดั่งใจ เรายินดี แต่เราก็พร้อมที่จะไม่ได้ดั่งใจด้วยในเรื่องเดียวกันไปเลยนะคะ มันก็จะได้ทำให้เราได้ปฏิบัติธรรมไปด้วยกับสภาวะที่เรารู้สึกนะคะ เพราะตรงได้ดั่งใจเนี่ยเราก็ยินดีได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือให้เราหมายถึงว่าเวลาเรามีความรู้สึกชอบสิ่งใดเนี่ยให้เราได้รู้ว่ามันมีสองฝั่งนะมันมีชอบกับมีชังได้แล้วเราก็ ตรวจใจเราทั้งสองฝั่งนะคะมันก็จะได้พิจารณาไปด้วย ในส่วนนี้เนี่ยวันนี้พี่น้องเราได้ฟังเพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการส่งการบ้านของเราค่ะอนุโมทนากับราตรีด้วยค่ะ
มีท่านใดจะเสริมไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวแจ้งก่อนก็ได้นะคะค่อยเสริมทีหลังก็ได้ จอยแล้วก็ต่อด้วยคุณกอบคุณนะคะคุณกอบคุณค่ะ มีท่านใดจะเสริมอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีก็เชิญคุณจอยเลยนะคะ คุณจอยหายไปไหนแล้ว